สอง
เด้อค่ะมาเบิ่งหมูป่าเด้อค่ะ
ไปเบิ่งดูลูกน้อยยังจักตัว
ผมก็เคยเห็นนี่แหละค่ะ หมูป่า
น้อยๆหมดแล้วบ่
มีมีเขี้ยวนำค่ะ
นั่นยังยังอยู่สองตัว
เอาถ่ายแหน่ให้ถ่ายแหน่
น้อยๆ
อีกนะ เออนั่นล่ะยังสองตัว
หมูป่าเด้อค่ะอันนี้เห็นบ่
อืม
มันกินอาหารผสมบูรณ์ไปนะ
อืม
แม่นอยู่
มันก็เลยอั่น
ผู้ใดเป็นผู้ให้อาหารน่ะ
ภารโรง
อืม หมูป่ามี มีจักโตจ้ะนี่
นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะเหลือสาม
สามโตสี่อ๋อมีลูกพร้อม
ตะกี้ลูกมันดกคือหยังตัวนั้น
เบิ่งเด้อค่ะหมูป่า
ลูกดกดก
มีเขี้ยวพร้อมเห็นบ่พู้นน่ะ
โอ้ยมันเฒ่าแล้วตัวนี้
บู๊ผมก็เคยเห็น มีลูกสองตัว
อย่าไปใกล้หลายมันสิงับ
เอาบ่
เด้มันสิกัดเด้มันบ่
เด้
โอ
เคยอันนี้เด้
มันกินมั้นกิน
มันคนละกิน
คนละกิน
บ่
ลึงตะกี้เด้
มีลูก มีลูกน้อยนำเด้อค่ะพู้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ ผมก็เคยเห็นนี่แหละค่ะ มานี่เห็นหมูเลยค่ะ หมูป่า อันนี้แม่มันบ่ค่ะ แม่หรือพ่อ
มีเขี้ยวเนี่ยตัวทอก
มีเขี้ยวตัวตัวผู้ค่ะ
ตัวทอก
แล้วก็มีอันนี้ตัวแม่เด้อค่ะ
โอ้ยจอยเบิดเบิ่งดูนะ
แล้วก็มีลูกพร้อม
แม่น
ไปเบิ่งหน้าเฒ่าแล้วเด้น้อยๆน่ะนะ
เด้อค่ะ นี่ค่ะ มา มาเบิ่งหมูป่า
น้อยๆหน้าเฒ่าแล้วแต่ว่ามันยังจะ
โอ้ยเห็นฮอดลูกค้าขี้ขี้ก็แล้วแต่เนาะ
ตัวสีดำเห็นบ่ค่ะ
แม่น
มันบ่มีงบประมาณอิหยังให้แกเนาะ
มันบ่มีงบ
นี่นะคะหมูป่า
เศษอาหารก็บ่มีเด้อนางเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
มีอยู่สามสามตัวเด้อค่ะ
แต่กี้มีเศษอาหารได้กินเดี๋ยวนี้บ่มีเศษอาหารให้กิน
ค่ะ มีลูกนำ
บ่มีผู้ใดถามถึงเด้นี่
บ่
เด้อค่ะ หมูป่า
แม่นสิจำหน่ายก็จำหน่ายได้
เขามาเขาก็เห็นนี่แหละค่ะ
อันนี้ก็จะได้ตนเงินหลวงแท้เนาะ
ถ่ายทุกคนมาเบิ่งค่ะ หมูป่าเด้อค่ะเด้อ
เงินสวนนี่เนาะ
ค่ะ มีลูกนำค่ะ เห็นบ่ลูกมัน ตัวน้อยๆนะคะ เห็นบ่ อันนี้พ่อมัน อันนี้แม่มันค่ะ นะคะ อันนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ